สวัสดีครับ นี่เป็นดวงของ ประเทศลิเบียนะฮะ ซึ่งมีการประท้วงมาตั้งแต่ วันที่ 16 นะตามข่าวในประเทศไทย อันนี้ผมตั้ง ดวงจรไว้วันที่ 15 แล้วก็ตั้งแกนที่อาทิตย์จรนะ อาทิตย์จรจะบอกไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็จานวงนอกนี้จะเป็น ดวงจร ปัจจุบันนะ แล้วก็วงถัดมาก็เป็นดวงกำเนิด ส่วนข้างในนี้เป็นดวงกำเนิดเหมือนกัน แต่เป็นจาน 22.5 หรือ 22 องศา 30 ลิบดา แล้วก็วงในสุดเป็นจาน 30 องศานะครับ เราจะมาลองดู ดวงรายวันโดยตั้งแกนที่อาทิตย์ซึ่งแปลว่า วันนี้นะครับของดาวจรปัจจุบัน แล้วขยับไปทีละ1วันนะ ปกติอาทิตย์ก็เดินวันละประมาณ1องศานะครับ เห็น เส้นเหล่านี้นะครับ ในดวงกำเนิดเห็นว่า เชื่อมเส้นสีแดงเชื่อมระหว่างแอดเมตอสนะครับ กับ กระจุกของอาทิตย์กำเนิดไคลอนแถวนี้นะครับ แล้วก็เนปจูนนะครับ แอดเมตอสกับเนปจูนนี่ก็เป็นดาวทางด้านร้ายนะครับ บาปเคราะห์ส่วนดาวจรก็จะมีพลูโต เวสตานะครับ เชื่อมกับเสาเซอุสซึ่งก็แปลว่าเรื่องของความรุนแรงนะครับ ไฟการยิง เส้นสีแดงก็ โดยปกติก็ ในดวงนี้จะแสดงถึง พลังทางด้านร้ายถ้าเส้นสีเขียวก็ด้านดี ถ้าสีแดงยิ่งเส้นหนาก็คือร้ายมากนะครับ เราถอยไปวันหนึ่งนะครับ วันที่ 15เห็นว่า ในดวงกำเนิดนี่ถือว่าเป็นจุดเปราะบางนะครับ ฮาเดสวาคานุสนะครับความเสื่อมของอำนาจ โคโนส จรโคโนสเสานะครับ ของดาวจรเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การสูญเสียของภาครัฐบาลการสูญเสียอำนาจการปกครองนะครับ ต่อไปนี้ผมจะคลิกไปทีละวัน ไปถึงสิ้นเดือนกุมภานะครับ15 วัน แล้วให้ท่านสังเกตกันเองนะครับว่าช่วงไหนมีความดีร้ายประการใด วันที่ 16นะครับ วันที่ 17วันที่ 18ครับ วันที่ 19ครับ วันที่ 20วันที่ 21วันที่ 22วันที่ 23วันที่ 24วันที่ 25วันที่ 26วันที่ 27วันที่ 28 นะครับ ก็ขอจบไว้แค่ในเดือนกุมภาเท่านี้ก่อนนะครับ ข้อมูลทางขวามือนี่ก็คือดาวจรนะทรานสิตทำมุมกับ ดาวกำเนิดอะไรบ้าง ส่วนนี้ก็เป็นสมผุดของดวงกำเนิดเรดิกซ์แล้วก็นี่ก็เป็นสมผุดของ ดวงจรปัจจุบันทรานสิตนะครับ ท่านอาจย้อนกลับไปดูแล้วก็สังเกตความเปลี่ยนแปลงของข้อมูลดาวเหล่านี้นะครับ